สวัสดีครับนักเรียนชั้นป สอง วันนี้มาพบกับคุณครูสามในรายวิชานาฏศิลป์ไทยนะครับวันนี้ครูสามก็จะมาสอนในเรื่องของนาฏยศัพท์ นาฏยศัพท์คืออะไรครับก็คือศัพท์ทางด้านนาฏศิลป์ที่เขาใช้เรียกกันนะครับที่ใช้แสดงอาการกิริยาต่างๆในการเรียนนาฏศิลป์นะครับมีอะไรบ้างครับนาฏยศัพท์โดยพื้นฐานแล้วเช่น การจีบ นะการจีบก็คือการใช้ หัวนิ้วโป้งจรดที่ข้อแรกของนิ้วชี้นะครับกลางนางก้อยเกรดออกไปคล้ายใบพัด แบบนี้เราเรียกว่าการจีบเห็นไหมครับการจีบ นะอันนี้คือการจีบนะครับนะจีบเกรงนิ้วเข้าไปนะครับอันนี้เรียกว่าจีบคว่ำ นะจีบคว่ำนะครับต่อไปคือจีบหงาย จีบหงาย นะจีบปรกหน้า นะครับจีบปรกหน้าเห็นไหมครับจีบปรกหน้าหันจีบเข้าหาตัวเองจีบปรกข้าง เห็นไหมครับจีบปรกข้าง จีบส่งหลัง นะหักข้อมือขึ้นจีบส่งหลัง นะครับ ล่อแก้วนะล่อแก้วคือการใช้ หัวนิ้วโป้งนะครับนะกดไปที่ปลายนิ้วกลาง นะครับอันนี้คือ ล่อแก้ว นะการจีบเอาใหม่นะครับจีบคว่ำ จีบหงาย จีบปรกหน้าจีบปรกข้าง จีบส่งหลังและล่อแก้ว ต่อไปการตั้งวงครับการตั้งวงมีอยู่สามอย่างโดยพื้นฐานหนึ่ง ตั้งวงล่าง สองตั้งวงกลางต่อไปนะครับ นะสามตั้งวงบน นะตั้งวงล่างอยู่ที่สะดือหรือตรงเอวตั้งวงกลาง นะอยู่ที่ หัวไหล่นะครับนะตั้งวงบนอยู่ที่ศีรษะหรือถ้าเป็นตัวนางคือหางคิ้ว นะครับถ้าเป็นตัวนางคือหางคิ้วถ้าเป็นตัวพระคือศีรษะ นะครับนะและเพิ่มเติมคือตั้งวงบัวบาน นะครับตั้งวงบัวบาน นะอันนี้ก็คือนาฏยศัพท์การตั้งวงเอาใหม่นะครับตั้งวงล่างตั้งวงกลางตั้งวงบนและตั้งวงบัวบานนะครับ วันนี้ครูก็ขอจบในเรื่องของนาฏยศัพท์ของชั้นป สอง นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย